สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ไอ ที Clinic นะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเข้าใจแล้วก็เข้าถึงโลกของเทคโนโลยีแท็บเล็ตอันทันสมัยกับดิฉันปลอทัทยาศรีศักดิ์สรชาติค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับท่านใดนะคะที่เป็นผู้ขายแท็บเล็ตไม่ว่าจะเป็นเครื่องหิ้วหรือว่าเครื่องศูนย์ก็ตามนะคะ หรือว่าจะเป็นนักพัฒนาโปรแกรมนะคะที่เกี่ยวข้องกับแท็บเล็ตเนี่ยก็คงจะเข้าใจกับความหมายของคำว่า Jailbreak หรือว่า Root Tablet เป็นอย่างดีนะคะ แต่สำหรับผู้ใช้งานธรรมดาอย่างเรา หรือว่าเป็น user ธรรมดาแบบเราเนี่ยคงจะไม่ค่อยเข้าใจกับความหมายนี้มากเท่าไหร่นักนะคะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องนี้กันค่ะว่าทำไมเราจึงจำเป็นจะต้อง Jailbreak หรือว่า Root Tablet กันบ้างด้วยนะคะ วันนี้ค่ะและแน่นอนนะคะ ผู้ที่มาให้ความรู้กับเรานะคะ ก็คงคืออาจารย์กมลนิตปาลีเลียมจากวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะอยากให้อาจารย์ช่วยปูพื้นฐานให้กับคุณผู้ชมทางบ้านก่อนนะคะว่าอะไรคือความหมายของคำว่า root หรือว่า jailbreak ค่ะ
ค่ะเอ่อ root กับ jailbreak นะคะ root นี่จะเป็นคำเอ่อคำพูดที่จะใช้งานแท็บเล็ตทางด้านของ Android นะคะส่วน
ค่ะ
Jailbreak เนี่ยเขาจะใช้เอ่อใช้งานทางด้าน iOS ของ
อืม
iPhone iPad พวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ก็จะแยกกันนิดนึงนะคะ
ค่ะ
คือขั้นตอนหรือว่าความหมายจริงๆอ่ะก็คือเอ่อการเข้าไปแก้ไขระบบหรือว่า modify system นะคะ
อืม
ในในของทั้งสองส่วนเนี่ยค่ะทั้งเหมือนเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ยังยังคำคำว่า root ของ Android นะคะ
ค่ะ
ก็คือเข้าไปแก้ โอ เอส
อืม
แก้ไข System ใน โอ เอส ตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
Jailbreak ก็จะเป็นเหมือนกันก็คือเหมือนกับว่ามีแก้ไขหรือว่านักแฮกเกอร์เข้าไปพัฒนาแก้ไขใน โอ เอส ของส่วนของ iPad นะคะน่าจะเป็นเป็นลักษณะนั้นที่เขาจะแยก
อืม ของ iOS
เขาจะเรียกแยกกันเป็นลักษณะนั้นก็คือ
ค่ะจริงๆแล้วเหมือนกับลักษณะของการแก้ไขเครื่องเนี่ยเหมือนกันแต่ว่าการเรียกใช้คำเนี่ยแตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ความหมายก็ไม่ต่างจากคำพูดนะคะ jailbreak jailbreak เนี่ยถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือแหกกฎ
อืม อืม
นะคะก็คือละเมิดกฎ
อืม
นะจะจะเป็น แปลความหมายตามตัวของมันนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้น
อืม
ก็แสดงว่าถ้าถ้าพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าจะจะพอจะเข้าใจนะคะว่าจะเป็นลักษณะของคือละเมิดละเมิดกฎเพื่อจะแก้ไขในตัว โอ เอส ของเขา
ค่ะฟังชื่อแล้วหรือว่าความหมายแล้วฟังแล้วเหมือนจะไปทางลบมากกว่านะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมันเป็นทางลบแบบนั้นไหมคะแล้วทำไมว่ามันเป็นทางลบแล้วเนี่ยทำไมคนถึงจำเป็นจะต้องไป
นะคะ
root หรือว่าไป jailbreak ด้วยคะอาจารย์
เอ่อจะบอกว่ามันจะเป็นทางลบไหมมันก็จะมองได้สองแง่นะคะถ้าทางผู้ใช้หรือว่า
ค่ะ
user เนี่ยจริงๆเขามีความต้องการ
อืม
ต้องการจะใช้แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าบังเอิญว่าระบบปิดนะคะอย่างอย่างทางด้านของที่ก่อนที่จะ jailbreak เนี่ย
ค่ะ
จริงๆเราจะต้องใช้ของที่เขามีนะคะ Apple เขาจะมีของเขาว่าเขามี ตัว โอ เอส ตัวแอปตัวอะไรที่มันเป็นรูปแบบของเขา
ค่ะมี iOS ที่มากับเครื่องอยู่แล้ว
นะคะ ค่ะก็ก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ตามขั้นตอนอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปทำการ jailbreak
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากคนหนึ่งที่เป็นนักพัฒนาโปรแกรมก็อยากจะทดลองหรือว่าเรียนรู้หรือว่าทำการพัฒนาโปรแกรม
ค่ะ อืม
ให้มันดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยจะต้องไปแก้ไขระบบของเขาก็เป็นการถือว่าเขาก็เป็นการเรียนรู้ของเขาคือไม่ปิดกั้นในด้านของความรู้ของเขาเขาก็จะพัฒนาไปอย่างนั้น
ค่ะ อืม อืม
นะคะ
อย่างโทรศัพท์ในค่ายของตระกูล Apple นะคะ
ค่ะก็จะใช้คำว่า jailbreak
อย่าง iPhone เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะเห็นเลยว่าใครนะคะถ้าเกิดว่าซื้อเครื่องหิ้วซื้อมาแล้วเนี่ยต้องไปทำการ jailbreak ก่อนตรงนี้นี่คือหมายความว่าอะไรคะทำไมต้อง jailbreak ก่อนด้วย
อืมนี่แหละค่ะในส่วนที่ถ้าถ้าจริงๆว่าเขาอยากจะทำกันหรือว่าทำ jailbreak เนี่ยก็คืออย่างน้อยเวลาสมมุติว่าไปซื้อเครื่องหิ้วเครื่องเครื่องหิ้วก็คือเครื่องที่ติดสัญญาอยู่ในต่างประเทศนะคะก็เขาจะมี
อืมค่ะ
ซิมเหมือนกับล็อกว่าต้องใช้ในระบบอย่างนี้อะไรเงี้ยพอเวลามาบ้านเรา
อ๋อ ค่ะ
มันใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ก็ต้องทำการ
อ๋อ
jailbreak เพื่อเพื่อให้ตอบรับการใช้ซิมอันอื่นได้อะไรเงี้ยค่ะอันนั้นก็คือในหนึ่งข้อที่เขาต้องการนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่พอ jailbreak ได้เนี่ยเขาก็เลยมีรู้สึกว่าจะจะเยอะมากเลยค่ะที่มาทำการ jailbreak กันในบ้านเราตอนแรกเลยนะคะในช่วงปีแรกๆนะคะ
อืม
ปีแรกๆที่รับเข้ามานะคะ
อืมแล้วในเรื่องของ root ล่ะคะอาจารย์
ถ้าเรื่องของ root ก็ แก้ไขระบบเพียงแต่ว่าสมัยแรกๆเหมือนกันนะคะสมัยแรกๆก็จะ
ค่ะ ค่ะ
ไอระบบของ โอ เอส ของไอตัว Android เนี่ยก็จะมีปัญหาอย่างเช่นไม่รองรับภาษาไทย
ค่ะ อืม อืม
อย่างเงี้ย
แต่ Android นี่เขาเป็น Open Source อยู่แล้ว
ค่ะก็รองรับแต่ว่าภาษาไทยของไอ้เอ่อ Open Source หมายถึงว่าลองลองแรกๆไม่รองรับภาษาไทย
อ๋อค่ะ
เต็มพิกัดก็ต้องมาทำการ root เพื่อเปิดเปิดระบบแล้วก็ดาวน์โหลดหรือว่าหาภาษาไทยเข้ามาใช้นะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งซึ่งแรกๆนะคะปัจจุบันไม่ใช่แล้ว
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นผู้ที่จะสามารถ jailbreak ได้หรือว่าทำการ root เครื่องได้ก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของโปรแกรมพอสมควร
ค่ะก็
ใช่ไหมคะ
ค่ะเขาเขาจะเขาจะเรียกบุคคลเหล่านี้ว่าเป็นนักพัฒนาโปรแกรมอิสระหรือว่านักพัฒนาอิสระ
อืม ค่ะอย่างนี้เราสามารถแบ่งเป็นข้อดีเป็นข้อๆข้อเสียเป็นข้อๆได้ไหมคะในเรื่องของ root หรือว่า jailbreak อะค่ะ
ค่ะก็หลักๆเลยนะคะถ้าเป็นเรื่องของเอ่อการ jailbreak เนี่ยก็คืออย่างแรกก็คือยังบอกว่าติด เครื่องหิ้วนะคะเครื่องหิ้วเนี่ยก็คือเขาติดสัญญาทางด้านของค่ายมือถือเนี่ยเขาก็ต้องมาทำการ
ค่ะ อืม อืม
jailbreak อันนั้นคือข้อหลักของเขา
ค่ะ อืม
เสร็จถัดไปเนี่ยนะคะทางทางด้านของการ jailbreak ก็คือเขาจะถ้าถ้าไม่ jailbreak เนี่ยเขาก็จะต้องใช้ใช้รูปแบบของ โอ เอส ของเขาก็คือดิ้นไม่ได้มีอะไรก็ต้องใช้ตามนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ user ทั้งหลายเนี่ยมักจะหาอะไรที่ดีๆดีกว่าเนี่ยมาใช้
ค่ะ
ก็ไป jailbreak เพื่อจะเปิดระบบ
อืม
นะแล้วก็เอาสิ่งที่ดีอาจจะเป็นการพัฒนาความเร็วพัฒนาทีมพัฒนาอะไรเงี้ยเข้ามาใช้
อืม อืม
ในในส่วนที่เขาเขาคิดว่าเดิมทีแล้วมันหาดีกว่า
ดีกว่า อืม
แล้วก็เข้ามาใช้อย่างเงี้ยก็จะเป็นสองข้อหลักๆก็คืออย่างที่บอกนะว่าด้านหนึ่งก็คือเอาเพื่อต้องการความเอ
ปลดล็อก
หาปลดล็อก
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งก็คือ
พัฒนาระบบ
ระบบทำให้ทำให้ดีทำให้ไวทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นลักษณะนั้นก็เหมือนกันก็ไม่ต่างจากลักษณะของ
อืม อืม ค่ะ
Android
ค่ะ
Android ก็คือ root
อืม
ทีนี้ไอจะข้อจะเพิ่มอีกข้อดีหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าถ้าอย่างอย่างของ Android เนี่ยถ้าเวลา ROM ROM มานะคะมันมากับศูนย์นะคะเขาก็เรียกว่า
อืม
ROM ศูนย์เนี่ย
ค่ะ
เวอร์ชันแอปอะไรที่เขาติดตั้งมาเนี่ยมันจะติดอยู่อย่างนั้นถ้าเราต้องการจะมาเอาเอ่อเวอร์ชันใหม่ใส่ลงไปเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นปัญหา
อืม
ก็คือไม่สามารถจะใช้ได้นะก็ต้องทำการ
อืม
root เพื่อจะลบของเก่าออกแล้วถึงจะใส่ของใหม่เข้าไปได้อันนี้ก็คือถือว่ามันเป็นสิ่งที่เขาต้องการ root กัน
อืม เป็นเรื่องจำเป็น
นะคะ เรื่องจำเป็น
ค่ะ
นะคะ
อืม
ว่าถ้าเกิดว่าใครที่เจอปัญหาอย่างนี้แล้วก็ root
อืม
เพื่อแก้ไขเฟิร์มแวร์ตัวอื่นใส่ลงไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่ว่าในเบื้องต้นนี้ถ้าเกิดว่าเครื่องยังอยู่ในระยะประกันก็แนะนำว่าอย่าทำการ root หรือว่า Jailbreak เองดีกว่า
ค่ะ
ก็ไปเข้าที่ศูนย์ดีกว่าใช่ไหมคะอืม
ค่ะเพราะว่าถ้าถ้าปัจจุบันนี้นะคะถ้าทำการ root หรือว่า jailbreak เนี่ย
ค่ะ
ประกันหลุดนะคะ
อืม
แล้วการการ root หรือว่า jailbreak เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะให้แต่ข้อดีเสมอไป
ค่ะ
นะคะก็จะสร้างปัญหาถ้าเราทำการ root หรือว่า jailbreak แบบไม่สมบูรณ์
อืม
นะคะก็จะเกิดละจะเกิดการ error
ค่ะ
เกิดการ hang หรือทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพเขาเรียกว่าไม่เสถียรแล้วล่ะ
อืม อืมแทนที่จะแก้ปัญหากลับกลายเป็นเพิ่มปัญหามากกว่าเดิม
นะคะ ค่ะหรือว่าถ้าเกิดทำการ root ผิดวิธีเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะกลายเป็น brick ค่ะ
Blink คืออะไรคะอาจารย์
brick ที่แปลว่าอิฐนะคะก็คือเป็นที่ทับกระดาษสมัยก่อนสมัยก่อนถ้าเครื่องเสียปุ๊บเราเรียกที่ทับกระดาษนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเรียกอิฐ
ค่ะ Blink อ๋อ อ๋อ
ก็คือก็จะมี soft brick กับ hard brick นะคะก็คือถ้าเป็นแบบเบาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เวลา root ไปผิดวิธีหรือว่า root แบบไม่สมบูรณ์เนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะเป็นแบบเบานะคะก็
อืม
soft เอ่อ เป็น soft ค่ะ
Soft Ring
พอ soft เนี่ยก็สามารถจะแก้ไขได้นะคะแต่ถ้า
ค่ะ อืม
hard ก็คือจบนะคะ
Hard Ring เนี่ยนะคะ
ค่ะ ก็อาจจะต้องส่งให้ศูนย์เปลี่ยนบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ขั้นเปลี่ยนบอร์ดเลยเหรอคะถึงขั้นมีผลกระทบต่อฮาร์ดแวร์ได้ด้วย
ถึงขั้นนั้นเลยค่ะ ค่ะ ถ้าทำไม่เป็นหรือว่าขึ้นไอในส่วนที่ไม่สมบูรณ์หรือว่ามีปัญหา
อืม อืม
ก็เป็นไปได้นะคะ
ค่ะ อย่างนี้ก็ถือว่าถือว่าเป็นเป็นข้อร้ายแรงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถึงขั้นการสามารถกระทบได้กับฮาร์ดแวร์ได้ด้วย
ค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าต้องมีข้อควรระวังในการทำงานของ Jailbreak หรือว่าการ root สิคะอาจารย์
ค่ะ ก็ต้องดูความจำเป็น
อืม
ต้องดูความจำเป็นว่าเราอยากจะทำการ root ไหม
ค่ะ
นะคะเรามีผลมีผลไหมส่วนใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วคนที่จะ root เนี่ยถ้ามีเครื่องที่มีปัญหาเนี่ยเขาอาจจะใช้ root แต่ปัจจุบันเนี้ยการ root การ root เนี่ยนะคะอาจจะไม่ต้องไปถึงกระทำงั้นก็ได้เพื่อป้องกันว่าเราไม่ต้องไปหลุดจากไอ้การเคลมการประกันเงี้ยก็คือตอนนี้สามารถทำสามารถจะนำไฟล์หรือว่าเฟิร์มแวร์นะคะ
อืม ค่ะ
เข้าไปเปลี่ยนที่ ROM ได้โดยไม่ต้องทำการ root อีกแล้วก็สามารถจะเปลี่ยนได้ถ้าเราจะต้องมาซ่อมหรือแก้ไขปัญหาอย่างนี้นะคะ
อืม ค่ะ เห็นอาจารย์พูดถึงเรื่องของการหมดประกัน ก็เลยที่อาจารย์พูดตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่าถ้าเกิดว่าเรา root หรือว่า jailbreak เครื่องเนี่ย เครื่องเนี่ยจะถือว่าหมดระยะประกันทันที
ค่ะใช่
อย่างนี้เรามีการ unroot ได้ไหมคะ หมายความว่าเรา root ไปแล้ว แล้วก็หาแบบโปรแกรมตัวหนึ่งใส่เข้าไป แล้วก็คนก็จะไม่รู้ไหมคะว่าเครื่องเราเนี่ยเคย root มาก่อน
ค่ะก็คือถ้าถ้าเขาจะคือถ้าเขาจะบอกว่าเขาไม่รับประกันเนี่ยเหตุนิดเดียวเขาก็บอกว่า
ไม่รับประกัน
ตรวจพบได้ <laughs> ตรวจพบได้ถ้าเขา
อ๋อจริงๆแล้วถึงแม้จะ unroot ก็ยังสามารถตรวจพบได้
จริงๆ ค่ะใช่เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของเขา
อืม ค่ะ
นะคะเขาต้องการให้ตัวเครื่องเขาอยู่ในสภาพแบบนี้แล้วเราไปเปลี่ยนแปลงตัวเครื่องเขาอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกว่าถ้าเขาตรวจสอบหรือว่าทราบผลนิดเดียวก็สามารถจะบอกว่าไม่รับประกันได้นะเขาก็คงจะต้องมีวิธีการแต่ว่าถ้ามองในรูปหนึ่งเนี่ยเขาจะมี
อืม อืม
unroot ก็คือเหมือนกับว่าเอา
ค่ะ
unroot เข้าไปให้เหมือนของเดิม
อืม ค่ะ
ก็จะเลี่ยงได้ว่ายังรับประกันเหมือนเดิมนะคะ
อืม อาจจะตรวจได้แต่ว่าตรวจได้ยากกว่า
ค่ะใช่
นิดนึง
ค่ะใช่
อืม หรือว่าแม้แต่ตัวเราเองที่
หรือว่า
root ไปแล้วอาจจะไม่ชอบหรือผิดพลาด
หรือว่ามันไม่มีไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงจากเดิมมากนักเนี่ยก็ไม่เป็นไร
ก็ unroot ก็ได้ อืม
ก็เขาอาจจะอ่าโอเคไม่ไม่ไม่มาค้นหาว่าเอ๊ะ root แล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะงั้นตอนนี้เรามาเริ่มกันที่วิธีการ
ก็จะ
root ดีกว่าไหมคะ
เอ่อค่ะวิธีการ root จริงๆจากสมัยแรกก็จะมีวิธีการ root โดยการผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะทั้ง
ค่ะ
Jailbreak เนี่ยผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ปัจจุบันมันก็จะมีวิธีการ
อืม
root ที่เป็นแอป
อืมค่ะ
นะคะก็คือนำเอาแอปพลิเคชันเนี่ยมาแล้วก็มาทำการ root
ที่เครื่องได้เลยอืม
นะคะ ค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคะถ้าเครื่องเรายังอยู่ในสภาพปกติใช้งานได้ดีเลื่อนๆไม่ติดปัญหาอะไรเนี่ยเราก็ไม่สมควรจะ
ค่ะ ค่ะ อืม
root
อืม
นะคะไม่สมควรจะ root
ค่ะ
ทีนี้ถ้าถ้าอยากจะดูว่ามันมีหน้าหน้าตาของโปรแกรมที่ว่าจะ root อะไรได้บ้างเนี่ยนะคะก็ลองดูหน่อยกันแล้วกันนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างค่ะใช่
ค่ะ เป็นยังไงบ้างค่ะ
มันก็มีหลายตัวตอนนี้โหลดมาไว้นะคะก็มีหลายตัวอยู่แล้วแต่ว่าเราจะลองทำการ root ที่ไหนแต่นี่จะขอเป็นแค่ว่าแนะนำว่ามันมีอะไรบ้างนะคะขั้นตอนมันก็จะมีเป็น step เป็นขั้นข้างในก็มีอยู่หลายตัวอยู่ที่เขานิยมนิยม
อืม
root กันนะคะ
ค่ะ
ค่ะอันแรกนี่จะเป็น Root and Me นะ
ไอโปรแกรมแอปพลิเคชันนี้ที่เราโหลดขึ้นมาเนี่ยเหมือนเป็นแค่เป็นแอปที่ใช้เป็นการเปิดทางสำหรับการ root เฉยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วชุดคำสั่งที่ว่าเราต้องการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวนี้ยังไงเราก็ต้องไปหามาได้จากไหนคะ
ชุดคำสั่งหมายถึงเป็นเฟิร์มแวร์
ใช่ค่ะ
ใช่เฟิร์มแวร์เนี่ยมัน ก็สามารถจะดาวน์โหลดได้แต่ก็น่าจะหาน่าจะเป็นช่างหรือว่ามีพื้นความรู้สักนิดหนึ่งถึงจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงระบบนะคะ
เหมือนกัน อืม ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเรามีความสามารถในการพัฒนาระบบนั้นได้ค่ะก็ก็น่าจะได้อันนี้อันนี้จะเป็นเอ่อเป็นหน้าต่างของไอ้
ค่ะ ค่ะ
Root and Me นะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างโปรแกรมหนึ่งโปรแกรม
ก็จะเป็นแค่เป็น ใช่จะบอกวิธีการใช้นะคะเป็นเป็นเป็นข้อข้อเป็นบอกวิธีการใช้ว่าทำยังไงเท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่าง
ค่ะ ข้างในก็จะมีพวกของ Root Guide มีการแนะนำวิธีการ root ต่างๆ
ค่ะใช่
ใช่ไหมคะอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอันนี้เอ่อ Root Android นะคะ Root Droid นะคะเขาเรียก
ค่ะ
Root Droid
อืม อีกหนึ่งโปรแกรม
ก็เหมือนกันค่ะก็ก็คือเป็นเป็นลักษณะชี้หน้าจอให้ดูก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็คงไม่เข้าไปทำการ root นะคะในระบบนะแล้วก็
ค่ะ
แซด สี่ root อันนี้ก็นิยมใช้เหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาจารย์คะมีโปรแกรมให้เราเลือกแบบหลากหลายขนาดนี้ค่ะ เราจะทราบได้ไงว่าโปรแกรมอันไหนถึงจะดีที่สุด
ค่ะ
โปรแกรมอันไหนถึงจะเสถียรเวลาที่เรา
เอา
root มากที่สุด
อย่างน้อยก็ต้องเอ่อทดสอบดูอะค่ะว่าอันไหนที่เสถียรอันนี้จะจะบอกไม่ได้เพราะว่าเอ่อไม่คือไม่ไม่แนะนำว่าให้รู้ถ้าไม่ใช่ช่างหรือว่ามีพื้นความรู้ทางด้านนี้ถ้ารู้แล้วมันเกิดอาการเอ่อเครื่องดับขึ้นมาเนี่ยก็จะลำบากนะคะ
อืม อืม เสียขึ้นมา อืม
นั่นก็จะเป็นเป็นคำแนะนำว่ามันจะมีโปรแกรม root
อะไรบ้างค่ะ
อย่างนี้บ้างเท่านั้นเองนะคะเพียงแต่ว่าเวลาเปิดเข้าไปมันก็จะมีขั้นตอน
ค่ะ
กระบวนการบอก
ค่ะ
ทีนี้จะจะบอกว่าก่อนจะ root เนี่ยก็คือเหมือน root เราแก้ไขระบบอะทีนี้เรามีเอ่อเอทั้งแอปทั้ง เอส เอ็ม เอส ทั้งอะไรเนี่ยจริงๆก็คือทั้ง
อ้อ ใช่ค่ะ
โอ เอส
ค่ะ
มันอยู่แต่ถ้าเกิดเราทำอะไรผิดพลาดแล้ว
อาจจะสร้างความเสียหายได้
อ่าใช่ก่อนที่จะทำการ root จริงๆอ่ะจะต้องแนะนำก่อนว่าเราควรจะ backup ข้อมูลไว้นะคะ
อืม
ข้อมูลที่เป็นทั้งหมดของระบบนะคะเพราะว่า
ค่ะ ทำไมต้องมีการ backup ด้วยคะ
ถ้าเกิดขั้นตอนการ root เราข้อมูลนั้นหายหรือว่าถ้าหรือว่าจริงๆแล้วถ้าไม่ไม่ได้มีการ
ค่ะ
root อะไรก็ตามเนี่ยเราก็ควรจะ backup
อยู่แล้ว
เพราะว่าโอกาสที่มันจะเกิดการเสียหายเนี่ยเราจะได้เรียกกลับมาใช้ได้ตลอด
อ๋อ ค่ะ
นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นพอเรารู้ว่าเราจะทำการ
อืม ค่ะ
root นะคะเราก็ต้อง backup ข้อมูลเอาไว้ให้หมดก่อนทั้งระบบนะคะถ้าตรงไหนที่เราไม่ต้องการเราก็ค่อยไปลบทิ้งเอาเป็นส่วนๆก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ทำการ backup เก็บไว้ก่อน
ค่ะ การ backup นี่สามารถทำได้วิธีไหนบ้างคะอาจารย์
เอ่อจริงๆจริงๆปกติเราก็จะโหลดแอปมา backup ปกติได้หรือว่า
ค่ะ
backup auto อย่างของไอ iPad เนี่ยก็จะมี Backup Auto ให้นะคะของจากตัวเครื่องเลย
ค่ะ ค่ะ
คือหรือว่าโหลดแอปครั้งหนึ่งเขาก็จะ backup ไว้ให้นะคะ
อืม Android มีหรือยังคะ
Android เราสามารถจะโหลด แอปมา backup เลือก backup ได้ว่าเราจะ backup อะไรนะคะ
อืม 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 แต่ว่า โอ เอส ของเขายังไม่มีมาให้
ตอนนี้น่าจะทำมาแล้วนะก็คือมีมีมาแล้วว่าแต่ว่าเราไม่ได้เห็นว่า
ค่ะ
เเห็นว่าเกิดการ backup กันตลอด
อืม
นะคะ
ค่ะ
ก็คือสามารถจะทำได้
ได้ค่ะถ้างั้นเรามาลองทดลอง backup ดีกว่าไหมคะอาจารย์
เหมือนกัน ที่ ทีนี้ก่อนก่อนที่เราจะไป backup นอกนอกระบบมันจะมีคำแนะนำอย่างของ
ค่ะ
root บางบางตัวแอปพลิเคชันที่เรา เอานำมาเพื่อจะทำการ root เนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะป้องกันให้เราได้เลยก็คือเราสามารถจะเลือก backup ทั้งระบบได้เลย
อ๋อ
ก่อนที่จะ ทำการ root
คือหมายความว่าแอปพลิเคชันที่ใช้ในการ root เนี่ยเขาจะมีให้บอกก่อนเลยว่าก่อนที่จะทำการ root เนี่ยเขาให้เราเนี่ย
ค่ะก็จะ
backup ไว้
ค่ะ
การ backup นี่ก็สามารถทำได้แบบว่ามีหลาย step ใช่ไหมคะ หมายความว่ามีมี มีหลายระดับของการ backup
อันนี้จะ backup ทั้งระบบ
อืมค่ะ
นะคะ backup ทั้งระบบท่านนี้ก็คือจะมี แอปตัวหนึ่งก็คือ ROM Manager อันนี้นะคะ
ค่ะ อาจารย์คะ backup ทั้งระบบเนี่ยหมายความว่าข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในระบบ หรือว่าทั้งระบบคือรวมทั้ง operating system ด้วยโอ
ทั้ง โอเลยใช่ใช่
เอส ด้วยใช่ไหมคะอืมค่ะ
ค่ะทั้งทั้งระบบเลยก็คือจะสามารถจะ backup เราก็จะเลือกนะอันนี้ก็จะไม่ได้
ค่ะ
root ให้ดูก็จะมี
อืม
มีขั้นตอนว่ามีการ backup นะ current ROM นะคะ
ค่ะ
ทั้งระบบเราก็สามารถจะ backup ได้
อืม
ก็เพียงแต่ว่าถ้าเราต้องการจะ root เนี่ยเราก็เลือกโปรแกรมนะคะเพราะกันพลาดด้วยเพราะว่าบางโปรแกรมให้
ค่ะ
root ได้อย่างเดียว
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ backup ไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ถ้าลืมไปว่าเอ้ยเราต้องมีการ backup ไว้เนี่ยบางทีเดี๋ยวข้อมูลมันจะหลุดไป ก็
อืม
ถ้าถ้าจะ root นะคะก็แนะนำว่าควรจะ backup ไว้ก่อน
อืม
ด้วยด้วยวิธีการจะใช้ในโปรแกรมหรือว่าเป็นแอปข้างนอก
ค่ะ
ก็ได้นะคะแอปข้างนอกก็ได้
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะอย่างนี้ข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างที่เราทำการ root นะคะ มันสามารถเกิดขึ้นได้ในเหตุการณ์แบบไหนบ้างคะ
ที่ระวังสุดๆเลยนะคะก็เรื่องของไฟค่ะ
ค่ะ อืม
อย่าให้ดับ
อืม
นะคะจริงๆแล้วถ้าเรากันพลาดไว้ก็คือเสียบปลั๊กชาร์จ ทิ้งไว้ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วไม่แนะนำ
อืม
ไม่แนะนำแต่ว่าถ้าเป็นกรณีป้องกันว่าเดี๋ยวเกิดเกิดว่าแบตหมดเนี้ย
ค่ะ
เราก็เสียบไว้ก่อนได้อยู่
ค่ะ ที่อาจารย์เคยบอกไว้นะคะว่าไม่ควรจะใช้เครื่องไปด้วยชาร์จไฟไปด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราป้องกันในเรื่องของข้อมูลเสียหายมากกว่า
ค่ะใช่เพราะข้อมูลเสียหายแล้วมันก็จะลำบากค่ะ
อืม ค่ะ
จะกลายเป็นการรูทผิดพลาดแล้วเครื่องจะไม่เสถียร เท่าเดิมถึงจะมาซ่อมหรือแก้ไขได้เนี่ยมันก็จะไม่เสถียรเท่าเดิมแล้วนะ
ค่ะ อาจารย์คะอย่างที่อาจารย์บอกเราไว้นะคะว่าในเรื่องของการ backup เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ต้องการทำการ root หรือว่า jailbreak ก็ตามเนี่ยแต่เราก็ควรจะมีการ backup ข้อมูลไว้อย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะว่าความสูญเสียเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นกับแท็บเล็ตของเราของข้อมูลเนี่ยได้ตลอดเวลาอย่างนี้เรามีแอปพลิเคชันอื่นไหมคะถ้าเกิดว่าในกรณีเราไม่ต้องการที่จะ
ค่ะ
backup ทั้งระบบอะค่ะ
ค่ะก็มีมีมีอยู่หลายแอปพลิเคชันนะคะก็เลือกเอา
ค่ะ
ว่าเราจะเอาแอปพลิเคชันไหนมาใช้
ค่ะ
นะคะทีนี้ตอนนี้จะยกตัวอย่างสักแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะที่มีอยู่ในนี้ค่ะที่มีอยู่ในนี้อยู่แล้วอันนี้อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่บอกว่า
ค่ะ ลองสาธิตกันดู ค่ะ อืม
My Backup นะคะ
ค่ะ
หน้าตาอย่างนี้
แอปพวกนี้นี่ดาวน์โหลดฟรีเลยไหมคะอาจารย์
ฟรี มีทั้งฟรีและเสียตังค์อะค่ะ
อืมค่ะ
นะคะ
แล้วความสามารถของที่ฟรีกับเสียตังค์นี่เท่ากันไหมคะยังไงบ้างคะอาจารย์ เท่าที่เคยอาจารย์เคยเห็นมาค่ะ
เสียตังค์มันต้องดีกว่าอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าแต่ว่าเราพอเราต้องการแค่เพียงนิดเดียวหรือว่าต้องการแค่ว่าเท่านี้เราพอใจแล้วเราก็เอาแค่ฟรีก่อนก็ได้ทดลองใช้
ส่วนใหญ่นะคะ อืม
ถ้าเกิดว่าใช้ดีเราก็ค่อยไปทำเรื่องเสียตังค์จ่ายตัวที่เต็มมากกว่า
ค่ะ อืม ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ฟีเจอร์เพิ่มเติมก็ค่อยไปเสียตังค์เพิ่มขึ้นก็ได้
ค่ะใช่ ค่ะใช่เอา
แต่ว่าทดลองใช้จากเริ่มต้นก่อนอืมค่ะ
ค่ะเอามาทดลองใช้ก่อนนะคะอันนี้ก็เข้าไปที่หน้าจอของ
ค่ะ
Backup เมื่อกี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ด้านด้านของหน้าจอเนี่ยก็จะมี
เมนู
เมนูให้เราเลือกนะคะอันแรกก็จะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
Backup นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ restore ออกมาหลังจากที่เรา backup แล้วนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็มี Manage นะคะ Manage ก็คือจัดการจัดการกระบวนการจัดการว่าเราจะทำยังไงนะคะ
manage ค่ะ ค่ะ
View เพื่อดูว่าเรา
ค่ะ
backup อะไรไปอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของการตั้งเวลา
ค่ะ อืม ตั้งเวลาในการ
นะคะ
backup ความถี่
ค่ะ ทีนี้เราก็ลองมาดูกันหน่อยก็แล้วกันนะคะว่าเราสามารถจะ backup อะไรได้บ้าง
ค่ะ
นะคะเข้าไปที่เมนู backup อันนี้ก็จะมีให้เราเลือกอยู่ว่าจะ backup แอปพลิเคชัน and media หรือว่า
จะ back Data ค่ะอืม
Data ข้อมูล นะคะก็เลือกว่าเราจะ backup อะไร
อยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายความหมายเพิ่มเติมของคำว่า Application and Media แล้วก็คำว่า Data หน่อยค่ะว่าสอง สองทางเลือกนี้มันแตกต่างกันยังไงคะ
เอ่อแอปพลิเคชันก็คือในส่วนที่เอ่อเราโหลดมา
เหมือนพวกโปรแกรมต่างๆอืม
นะคะอ่าใช่ ส่วนข้อมูลก็คือจะเป็นข้อมูลที่อยู่ในเครื่องใน โอ เอส นะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็อ่ะเราจะลองที่ลองดูนะคะที่แอปพลิเคชันนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ อืม
พอเรากดไปเลือกไปว่าเดี๋ยวเราจะ backup แอปพลิเคชันนะคะ
ค่ะ
เอ่อมันก็จะมีทางเลือกให้เรา
ค่ะ
อีกว่าเราจะเอา
เก็บไว้ที่ไหนค่ะ
ที่ไหนนะคะ ก็ก็จะมีสองทางไอสองช่องทางเลือกนะคะก็คือทางเลือกหนึ่งก็จะเป็นของ
ค่ะ
เอ เอส ดี card อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อีกทางเลือกหนึ่งจะเป็นออนไลน์
อืม
ทีนี้ถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยเอ่อเราแสดงว่าเราต้องต่อเน็ต
ค่ะ
ค่ะก็เพื่อจะไปฝากไว้ฝากข้อมูลไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่ตอนนี้เอ่อจะขอเป็นว่าเราเลือกลองไปที่
อืม
เอส ดี card ก่อน
ค่ะ
นะคะ
ถ้าเกิดว่าตามคำแนะนำของอาจารย์นะคะ อาจารย์ว่าทางไหนน่าจะดีกว่ากัน ระหว่างไปฝากไฟล์ข้อมูลที่เรา backup ไว้ออนไลน์ กับว่าเก็บไฟล์ไว้ที่ เอส ดี card ของเรา
ก็แล้วแต่ทางชอบนะคะถ้าเกิดว่าข้อมูลไม่มากแล้วเราต้องการเรามีเนื้อที่ของ เอส ดี card เราก็เก็บที่ เอส ดี card
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราเอ่อมีเนื้อที่ของ เอส ดี card น้อยเราก็ไปฝาก
อืม ออนไลน์ก็ได้
ออนไลน์ไว้
อืม หรือว่าอยากจะทำสองที่เลยก็ได้
ค่ะได้
บางครั้งก็อาจจะกลัว เอส ดี card หาย
ค่ะใช่
ก็ไปฝากออนไลน์ก็ได้อืมค่ะ
ได้ค่ะแล้วแต่แล้วแต่ความชอบนะคะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็จะขึ้นในส่วนของการ backup ขึ้นมาให้เราว่าเราจะเลือก backup อะไรนะคะในการ
ค่ะ
media ในนี้ก็จะมีแอปแอปพลิเคชันถ้าเราเลือกก็คือจะเป็นกระบวนการแอปทั้งหมดตอนนี้ถ้าเราเลือกถ้าเราต้องการ
อืม
backup แอปพลิเคชันนะคะ
ค่ะ
backup รูปภาพหรือว่า photo
ถ้าเกิดว่าเลือกเข้าไปนี่มันจะ backup แอปทั้งหมดเลยไหมคะ หรือว่ามีให้เราเลือกได้
ค่ะแอปทั้งหมด
เลือกได้ว่าแอปนี้จะ backup แอปนี้
อ่าอันนี้อันนี้จะเป็น backup ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยอืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็น Backup รูปภาพ backup music เว็บ backup วิดีโอ
อืม
อันนี้คือทางด้านแอปพลิเคชันหรือว่า media
ค่ะ อืม media ก็คือมีรูปภาพมีเพลง
ค่ะ
หรือว่ามีวิดีโอก็ให้เราเลือกได้
ค่ะ
นะคะ อ่าค่ะ
ก็ จะ
แล้วแต่
จะ backup สักเอาเป็น music ก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
เลือก music ไว้แล้วก็กดโอเค
อืม ค่ะ
นะคะมันก็จะตั้งชื่อแล้วก็ตั้งชื่อให้เราเลยเราไม่ต้องไปเปลี่ยนก็ได้ค่ะเพราะว่ามันจะมีเวลาบอกวันบอกให้เรา
อืมค่ะ
นะ บอกให้เราเรียบร้อย
ค่ะ
นะพอมีเราจำวันจำเวลาหรือว่าข้อมูลตรงนี้ว่าเป็นแอป media ที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็กดโอเค
อืม ค่ะ โอเค
นะคะ
แล้วก็ทำงานแล้ว
ค่ะก็จะ run เป็นเปอร์เซ็นต์ไปนะคะ
อืม
อันนี้ก็จะออกมาก็เป็นชื่อเป็นชื่อไฟล์ที่เรา backup เมื่อกี้นี้แต่อันนี้จะเป็นรู้สึกจะเป็นพวก
ค่ะ
alarm พวกเสียงริงโทนอะไรพวกนี้นะคะค่ะก็จะมีค่ะจะเป็นลาย
อืม ทั้งหมดนะคะในเรื่องของเสียง
list ลงมานะคะ
ค่ะ
เราก็กดโอเคไปเลยนะคะ
ไหนลองเข้าไปดูตรงที่ของ
ของ Data ของ Data ใช่ไหมคะเราก็เข้าที่
ค่ะ ค่ะ
Backup เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เข้าช่องที่ Data อีกทีหนึ่งนะคะก็เหมือนเดิม
คลิกเข้าไป Data อืม เอ่อเก็บที่ไหน
เราจะไว้ออนไลน์หรือว่า เอส ดี card นะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น Data
มีให้เลือกเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะจะเป็น
จะ Backup Contact
ค่ะ
นะคะ
จะเป็นเอ่อ
เอส เอ็ม เอส อี เอ็มเอส
ค่ะ
Bookmark ต่าง
ใช่เป็น setting setting นะคะ
ๆ อืมค่ะ
หรือว่าเป็น Android Home อะไรพวกนี้ก็คือเลือกได้
โอเค
ก็เหมือนเดิม
คราวนี้เราลองมาดูที่เมนูอื่นกันบ้างค่ะอาจารย์
จะ จะจะลองไหมคะไม่ไม่ลองก็จะ cancel ไปนะคะ
ไม่ลองแล้วค่ะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าสมมติว่าในกรณีที่เรา backup เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
มีวันดีคืนดีอยากจะเรียกข้อมูลที่เรา backup นั้นกลับมาใช้งานค่ะอาจารย์
ค่ะ
ตรงนี้ทำได้ยังไงคะ
ทีนี้เราก็มาดูที่การ restore ก็เลือกเมนู restore เราจำได้ใช่ไหมคะว่าเราไว้ที่ไหนนะคะเราก็เลือกช่องทางที่เราไปเก็บไว้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะก็คือช่องทางของ เอส ดี card นะคะก็กดลงไปอีกก็จะมีชื่อบอก
ค่ะ อืม
คือที่เราทำการ backup ไป
ค่ะ
นะในส่วนตรงนี้อันนี้ก็คือเอ่อต้องการจะ restore กลับมานะคะก็โอเคไป
ค่ะ อืม
นะคะนะก็ restore กลับมาแล้วตอนนี้ก็คือค่ะเรียบร้อยแล้ว
อืมเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ทีนี้ทีนี้กระบวนกระบวนการแรกคือ backup กระบวนการถัดไปต้องการ restore แต่ถ้าเราทำ
ค่ะ
backup backup มันก็จะเป็น list รายรายชื่อ
ค่ะ
ของการ backup ไว้ในแต่ละวันหรือแต่ว่าเวลานะคะ
อืม ค่ะ
ถัดไปเราต้องการเราไม่ต้องการจะเก็บบางวันที่เรา backup ไว้แล้วเนี่ยเราไม่ต้องการจะเก็บ
ค่ะ
นะเราก็จะต้องไปจัดการกระบวนการจัดการของเขาจะเอาไปไว้ที่ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะจริงๆก็เราก็สามารถจะเข้ามาที่
ค่ะ อืม
Manage นี้ได้นะคะก็เหมือนเดิมว่าเราเก็บ
ค่ะ ค่ะ
backup ไว้ที่ไหนนะคะ
ค่ะ
ช่องทางเดิมนะคะ
ค่ะ
ก็มีชื่อเดิม
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็จะบอกว่าเเราจะทำอะไรกับมันนะคะก็คือ
ค่ะ เราจะเลือก เราจะเลือก เราก็จะเลือก เอ่อข้อมูลอันไหนค่ะ
ลบไหม นะคะลบไหมอันนี้เราจะลบไหมทีนี้อันนี้มีแค่
อันเดียว
อันเดียวนะคะ
ค่ะ
cancel ไปก่อนนะคะยังไม่ลบก็คือลบก็กด
ค่ะ
delete เลยนะคะนี่เรามาดูวิว
ค่ะ อืม
นะคะดูวิวนิดหนึ่งว่าวิวเนี้ยก็เหมือนเดิมค่ะ
อืม
ก็จะมีช่องทางให้เราเลือกเหมือนเดิม ก็คือแอปพลิเคชัน
ค่ะ
Media กับ Data ตรงเนี้ย เมื่อกี้เราเลือกไว้
อืม
เขาก็ให้เราเลือกว่าอะไร เพื่อไปดูช่องทางไหนนะคะ
ค่ะ
เหมือนเดิมนะคะ เนี่ยก็จะมีข้อมูลมา
อืม
เป็นวิวให้เราดู ถ้าเราเลือกไว้หลายรายการ ก็จะโชว์ให้เราดูหลายรายการ
ค่ะ
นะ หลายวันอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูล backup ไว้หลายรายการอืมค่ะ
ค่ะใช่ อันนี้ก็จะเป็นช่องเมนูให้เราเลือกวิวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ อันนี้
อืม และนี่ก็คือเรื่องของการ backup ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วมันจะมีช่วงในส่วนของเราสามารถจะตั้งเวลา
ได้ อีกนิดนึงค่ะ
ให้ได้กันนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนเดิมนะคะ
อืม
สมมุติเราเลือกสักอันนึง
ค่ะ
เราก็จะกำหนดเวลาได้นะคะ
อืม
ว่าเท่าไหร่
ค่ะ ว่าวันไหนนะคะที่เราจะตั้งค่าไว้ล่วงหน้าที่จะทำการ
ใช่ใช่
backup นะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ถึงเรื่องของความหมายทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความจำเป็นนะคะของการทำ Jailbreak หรือว่าการ root Tablet กันไปแล้วนะคะ รวมไปถึงวิธีการ backup ต่างๆด้วยนะคะ หวังว่าคงจะเป็นความรู้แล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมเป็นอย่างดีค่ะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะทำการดัดแปลงหรือว่าแก้ไขตัวเครื่องนี้เนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องมีความรู้ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำโดยที่เราไม่รู้ การที่เราจะเข้าไปแก้ไขปัญหาอาจจะยิ่งเป็นการเพิ่มปัญหาก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะรายการของเราค่ะต้องขอบคุณอาจารย์กมลนิตปาลีเลียมจากวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในรายการค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเคยพบปัญหาในเรื่องของคีย์บอร์ดนะที่ไม่ถูกใจที่ติดมากับแท็บเล็ตที่เราซื้อมาไหมคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาไทยนะคะที่ตัวเล็กบ้างหรือว่าแป้นพิมพ์นะคะที่ตัวอักษรต่างๆเนี่ยไม่อยู่ในตำแหน่งที่เราคุ้นเคยบ้าง วันนี้นะคะในช่วงของแอปพลิเคชันโดนใจ แล้วก็มีแอปดีๆตัวหนึ่งค่ะที่จะช่วยจัดการปัญหาเหล่านี้ให้หมดสิ้นไปได้ค่ะ ติดตามชมกันให้ได้นะคะ ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันอะไรค่ะสำหรับช่วงเวลานี้นะคะดิฉันทัศยาศรีศักดิ์สรชาติ แล้วก็อาจารย์กมลนิตปาลีเลียมค่ะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปกับรายการ ไอ ที Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะ
แอปพลิเคชัน T-Swipe Pro เป็นอีกหนึ่งคีย์บอร์ดฝีมือคนไทยที่น่าสนใจ เป็นคีย์บอร์ดที่ได้รับความนิยม เพราะมีการปรับแต่งได้เยอะ อีกทั้งยังปรับแต่งได้ทั้งขนาดตัวหนังสือ ความสูง ความกว้างของคีย์บอร์ด และสามารถเปลี่ยนตำแหน่งของตัวหนังสือได้ เพื่อให้ผู้ใช้งานได้ใช้งานถนัดมากยิ่งขึ้น ซึ่งวันนี้ T-Swipe Pro มีการอัปเดตใหม่ๆ เขาบอกว่าเร็วแรงไม่หน่วงอีกต่อไปค่ะ จุดเด่นของตัวนี้มีทั้งการพิมพ์แบบไม่ต้องยกนิ้ว การวาดนิ้วไปที่ปุ่มต่างๆ การสะกดคำ แนะนำคำที่จะพิมพ์ ใครที่สนใจและอยากสนับสนุนฝีมือคนไทย สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ซึ่งให้ดาวน์โหลดฟรี แต่ถ้าอยากจะจ่ายเงินซื้อเวอร์ชันเต็มก็ได้ค่ะ